Fillgoods นะครับเราเป็นระบบจัดการร้านค้าออนไลน์นะครับผมที่ครอบคลุมทุกการจัดส่งแล้วก็ตอบโจทย์ทุกการขายนะครับเราต้องการ support เอส เอ็ม อี ครับให้สามารถสเกลธุรกิจต่อไปข้างหน้าได้ครับคำว่า fill เนี่ยมันมาจากเติมเต็มนะครับแล้ว good ก็คือสินค้าคือเราต้องการเติมสินค้าให้ร้านค้าเรื่อยๆครับเพราะว่าเราต้องการทำให้ร้านค้าเนี่ยได้กำไรสูงที่สุดการลดต้นทุนค่าดำเนินการแล้วก็เพิ่มกำไรให้ร้านค้าด้วย tools ต่างๆที่เรา provide ให้ในระบบอะครับตัวผมเองเนี่ยผมก็ขายของออนไลน์มาก่อนนะครับคือเราจะรู้ pain point ของร้านค้าออนไลน์ซึ่งหลักๆส่วนใหญ่ไม่สามารถสเกลธุรกิจต่อไปข้างหน้าได้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจริงๆเขาขายแล้วเนี่ยเขาได้กำไรเท่าไหร่สิ่งที่เราแก้ pain point ให้กับลูกค้าครับคือตั้งแต่การรับออเดอร์การจัดส่ง print pack จนไปถึงแพ็คลูกค้าสินค้าตัวนี้ถึงลูกค้าปลายทางถูกจัดการเป็น seamless ทั้งด้านของระบบเชื่อมกับขนส่งครับคือตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงปัจจุบันนะครับเราเติบโตกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปผู้บริโภคเนี่ยหันมาซื้อของออนไลน์กันมากขึ้นนะครับเรามีทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนที่มีประสบการณ์นะครับผมมาทำงานร่วมกันเราให้อิสระในการทำงานค่อนข้างสูงเราสามารถคุยกับ ซี อี โอ แชร์ประสบการณ์แล้วก็คือทุกคนจะได้เรียนรู้และเติบโตได้อย่างรวดเร็วครับ
ต้องบอกว่าจริงๆ น้องๆ ทุกคนเก่งมากเลยครับ ด้วยความที่เขาเด็กเขารักที่จะเรียนรู้นะครับ ที่เนี่ยเราเริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆ ใหญ่ขึ้น ตอนแรกอ่ะเราอาจจะไม่ได้คิดเผื่อว่าวันนี้เราจะมีลูกค้าที่ใช้เยอะขนาดนี้ ซึ่งความยากก็คือเราต้องเอาระบบปัจจุบันเนี่ยให้มันรันต่อไปได้ โดยที่ว่าเราค่อยๆ พัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงระบบให้มันแข็งแรงมากขึ้น พร้อมกับรองรับ user ได้มากขึ้น โดยที่ว่าลูกค้าที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันน่ะไม่กระทบ คือผมพยายามจะให้ทุกคนได้เปิดที่จะเรียนรู้ได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำเขาอยากลองอะไรเขาได้ลอง ถ้าเกิดเขาลองนู่นเราก็ผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาช่วยกันแก้ปัญหาด้วยกัน ซึ่งทุกคนก็พร้อมที่จะลุยและแก้ปัญหาด้วยกัน ซึ่งแบบผมว่าเป็นสังคมที่แบบทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็โตไปด้วยกันครับ
ทำงานที่นี่มาเกือบ สอง ปีแล้ว ถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตก็คือรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นค่ะ ได้เรียนรู้ tools ใหม่ๆ ที่จะเอามาช่วยปรับปรุงพัฒนาระบบ ทั้งตัว Automate Test เอง บริษัทเราสามารถไปหาคอร์สที่เราสนใจที่จะพัฒนาตนเองมาเสนอกับบริษัท และบริษัทก็จะสนับสนุนด้านงบประมาณส่งเราไปเรียนคอร์สต่างๆ ที่เราสนใจค่ะ สิ่งที่ชอบที่นี่นะคะ นอกจากการทำงานแบบพี่น้องแบบเพื่อนเรามีสวัสดิการที่แบบดีมากเลยค่ะ ทั้งด้านขนมทุกๆเดือน แล้วก็เราจะมีtown hall ทุกเดือนนะคะ เพื่ออัปเดตงานของแต่ละฝ่าย นอกจากการทำงานแบบพี่น้องก็กิจกรรมที่เราทำร่วมกันทุกๆเดือน ชานมไข่มุก หรือแม้แต่การลาพักร้อน สิบห้า วัน เรายังมีการพิจารณาปรับเงินเดือนปีละ สอง ครั้งค่ะ สิ่งที่ทำให้เรา feel good กับบริษัทนี้ก็คือการทำงานเป็นทีมค่ะ อาจจะมีrange อายุแต่ว่าสามารถพูดคุยกันได้ค่ะ เราไม่ได้strict ว่าใครที่จะเป็นหัวหน้างานเราหรือลูกน้อง เราสามารถพูดคุยกันได้เสนอแนวความคิด คนนั้นอาจจะคิดต่างจากเราค่ะ แต่เราก็รับฟังกันและกันนะคะ เพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดที่จะมาพัฒนาทีมของเราและระบบของเราให้ดีที่สุดค่ะ
จริงอ่ะ back end อ่ะมันมีหน้าที่ของมันก็คือว่าทำพวก เอ พี ไอ พยายามติดต่อสื่อสารกับ Database แล้วเรียบเรียงข้อมูลอ่ะไปให้ฝั่งหน้าเว็บ ท้าทายที่สุดใช่ไหมครับก็คือมันเป็นปัจจัยภายนอกของระบบครับจะส่วนใหญ่อ่ะมันจะมีแบบที่เจอที่เราแก้ไม่ได้อย่างเงี้ยเช่นของ cloud แล้ว cloud เขาอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะพัง แล้วเราก็ไม่ได้สำรองอะไรไว้เลยทำให้ระบบล่มไปนานสุดประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็แบบท้าทายก็พยายามตอบคำถามให้ได้ว่าเอ้ยทำไมถึงล่ม ที่นี่ให้ผมได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เช่น Tech Stack ที่ทั่วโลกเขาใช้กัน แล้วก็มี process การทำงานที่ชัดเจน การคุย requirement ต่างๆ มีการแบ่ง priority ของงาน ที่ชอบมากที่สุดก็คือการเป็นพี่น้องอ่ะมันมันชิลอ่ะเป็นพี่น้องเป็นเพื่อน คือนอกจากเราปรึกษาด้านงาน เราสามารถคุยเล่นได้ หรือว่าปรึกษาเรื่องแบบส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับ ชวนไป hang out อะไรด้วยกันได้ พักเที่ยงเราจะมีบอร์ดเกม ตั้งวงกันเล่น มีสังสรรค์เฮฮากันไปสำหรับผมนะครับ ผม Fillgoods ในด้านความรู้มากๆเลยครับ ก็ผมมาได้ทั้ง soft skill และ hard skill ครับ
ที่นี่เปิดรับตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น Back End Front End Tester หรือ Mobile เราไม่สนใจ Background ว่าเราดูแค่ว่าเอ้ยสิ่งที่คุณสามารถทำได้ จากการที่คุณทำข้อสอบ หรือจากการที่คุณพิสูจน์ตัวเอง ถ้าเกิดคุณมีความสามารถระดับ senior คุณก็เป็น senior ได้ โดยที่ว่าไม่สนใจว่าคุณเคยเป็นอะไรมาก่อน
น้องๆใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเราจะ support ในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Fillgoods เนี่ยให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เพราะเราเชื่อว่าทุกคนอยากเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เหมือนกัน และเราอยาก support ตรงนั้นให้มันเกิดขึ้นจริงครับ เป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการสร้างแพลตฟอร์มจัดการร้านค้าออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ เราจึงอยากได้น้องไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนมีประสบการณ์ที่มีไฟเนี่ยมาเติมเต็มแล้วก็มาสร้างสิ่งสิ่งนี้ไปด้วยกันครับ